ShamRockAway นี่ไม่ใช่รถบ้านธรรมดาทั่ว ๆ ไป หากแต่เป็นผลงานสร้างสรรค์สุดบ้าคลั่งของชายคนหนึ่ง ที่เชื่อว่าความสุขในการเดินทาง ควรมาพร้อมกับความหรูหราระดับบิวอิก ผลลัพธ์ที่ได้ออกมา มันคือรถบ้าน แปด ล้อ ที่มีรูปลักษณ์หน้าตาสุดแสนจะประหลาด ราวกับเป็นการรวมรถบ้านเข้ากับยานอวกาศ หรือเรือสำราญ ผู้สร้างรถคันนี้คือ J. Dennis McGuire จากเมือง Alma รัฐ Michigan ผู้หลงใหลในการเดินทางไปมาด้วยรถบ้าน และเป็นสมาชิกยุคเริ่มต้นของ Family Motor Coach Association หรือกลุ่มคนรักรถบ้าน ความฝันของเขาเกิดจากความคิดง่ายๆ ถ้ารถบ้านมันขับดีเท่ารถบิวอิก ก็คงดีไม่ใช่น้อย และใครจะคิดว่าเขาได้สร้างมันขึ้นเองด้วยตัวเอง โดยหาอะไหล่จากรถบิวอิกหลายคันมารวมเข้าด้วยกัน โครงรถมาจากบิวอิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด แล้วนำตัวถังรถบิวอิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง หลายคัน มาดัดแปลง รวมเข้าไว้ด้วยกัน จนกลายเป็นโครงสร้างรถที่ยาว แปด เมตร จุดเด่นที่สะดุดตาที่สุดคือจำนวนล้อทั้ง แปด ล้อ โดยด้านหน้ามี สี่ ล้อพร้อมระบบเลี้ยวที่ควบคุมทั้งหมด ซึ่งแม็กไกวเออร์และลูกชาย ดัดแปลงระบบพวงมาลัยขึ้นเอง เพื่อให้รถยักษ์คันนี้สามารถเลี้ยวได้ง่ายขึ้น เครื่องยนต์ที่ใช้ก็เป็นเครื่องยนต์จาก Buick Electra สองสองห้า วีแปด ทำให้รถบ้านคันนี้ไม่ใช่แค่ขับได้ แต่วิ่งไกลบนทางหลวงได้อย่างสบาย